สวัสดีค่ะ พาน้องพั้นช์มาเก็บดอกแค เก็บดอกแคไปฝากพ่อไหมลูก ไม่ฝากไหมคะ เธอ อืม ไปแล้ว ไหนดอกสวยๆมีไหม ไหนดอกสวยๆมีไหมเอ่ย ได้ไหมคะ ไหนได้ไหม เธอ อุ๊ย เสียงใครลูก เสียงใครคะ ฮะ ร้องไห้ เพื่อนร้องไห้หรือเปล่า
เที่ยว
ฮะ อุ๊ย เพื่อนร้องไห้เหรอคะ ใช่ไหม ใช่ไหมลูก อืม เพื่อนร้องไห้
แค่นู้น
เพื่อนอยู่นู่นร้องไห้เหรอคะ
อืม
โอ้ เพื่อนทำไมร้องไห้คะ โดนอะไร ใครแกล้งหรือเปล่า ใช่ไหมคะ โดนแกล้งใช่ไหม
อืม
อืม
แดงนี้
โดนแกล้ง อืม น้องพั้นช์ต้องไม่เล่นไม้นะ ถ้าเล่นกับเพื่อนนะ โอเคไหม ถ้า ถ้าเล่นกับเพื่อนต้องทิ้งไม้นะ ได้ไหมคะ
น้อง
หืม ถ้าเล่นกับเพื่อนต้องทิ้งไม้นะ
น้อง
หืม ไม่มีใครเล่นด้วยนะ ถ้าถือไม้นะ โอเคไหม ไม่มีใครเล่นด้วยนะ ทิ้งไม้ไหมคะ เออ เก่งมาก อะตบมือให้ตัวเองด้วย ว้า
นั่นพี่บอส
อุ๊ย ใครมา
พี่บอส
อุ๊ย อุ๊ย เห็นไหม ใครมาเอ่ย เอ็นเน่ เอ็นเน่ เจอแล้ว เจอพี่แล้ว
บนท้ายไหน
เจอพี่แล้ว
บนท้ายไหนอ่ะ
บอลพันไม่ได้เอามาด้วย น้องพันได้เอามาไหม
มา
โอ้ย ยางพี่ก็ย่าขาดแล้วเห็นไหมคะ แล้วน้องพันเอาบอลมาไหมคะ ไหนไปดูที่รถสิ มีไหม ได้เอามาไหม ได้เอามาไหมคะ อืม หนูได้เอามาไหมลูก ไม่มีเลยเหรอ กลับไปเอาที่บ้านไหม กลับไปไหม กลับไปเอาที่บ้านไหมคะ
นี่ค่ะ
ฮะ เอาไหม เอาไหม กลับไปเอาที่บ้านไหมคะ
หรือแซ่หวงเหมือนกันหมดแบ่งกันเล่นไม่ได้
ไปไหม
พี่บอสถ่ายแล้ว
นู่น พี่พี่บอสอยู่นู่น
รถวันนี้จักรยานยางแบน
พี่บอสถ่าย
นู่น
พี่บอสถ่ายพี่บอส
ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ น้องพันไปแล้ว